มันอย่าเรียกว่าใจอ่อนเลยค่ะ เราอะรอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยพลอยพลอยรอจริงๆ อย่างที่บอกว่าแบบเอ้ยทุกคนขอขอพูดซ้ำอีกรอบนะอย่าเบื่อกันนะคือแบบว่าคือแบบว่าตอนก่อนได้มีข่าวไปว่าเออพลอยออกจากวงการแล้วจริงๆแล้วพลอยยังไม่ได้ออกขนาดนั้นค่ะแค่แบบเหมือนพลอยไม่ได้เล่นละครแบบสามห้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นแบบซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ก็ยังรับอยู่งานอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรับอยู่ค่ะแล้วก็มันก็เหมือนเป็นช่วงโควิดด้วยจังหวะพอดีอะเนาะมันก็หายไปสองปี แล้วก็อ่ะพอรอเรื่องนู้นเรื่องนี้เปิดกล้องอ่ะติดติดต่อมานู่นนี่นั่นนี่สรุปพร้อมที่สุดแล้ว เรื่องนี้เปิดก่อนค่ะ เพราะว่ามันก็มีการแบบว่าเนื่องจากโควิดอ่ะการถ่ายทำบางกองมันต้องเลื่อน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 กองอื่นไม่พร้อมเปิดบ้างอะไรบ้างแต่ที่ตอนนี้พลอยพร้อมที่สุดก็คือทำเรื่องนี้ก่อนค่ะ ก็ไม่ไม่ได้คิดเยอะ พอติดต่อเข้ามา เราเห็นผลงานของผู้เห็นผลงานเห็นผู้กำกับ เห็นทีมงาน นักแสดงบทแน่นอนขอบทก่อน แล้วพอเห็นบทแล้วอุ๊ยตายแล้วไม่เล่นไม่ได้แล้วอ่ะเหมือนเราตกหลุมรักในในในตัว character แล้วเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยพลอยรอมานานนะพลอยรอมาแบบสองปีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าดีใจที่ว่ามีโอกาสได้ทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าเหมือนทำให้ไฟมันกลับมาอีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนเป็นเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่แบบเรารอคอยโอกาสดีๆเข้ามาแล้วมันยังไม่ยังไม่มาแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะพลอยก็แบบเหมือนใจมันแป้วไปแล้วเหมือนไฟมันไหม้อ่ะตอนนี้คือดีมากพอเรื่องนี้เข้ามาเหมือนมีคนแบบว่าเอาเอาพัดมาพัดไฟให้มันแบบไฟในการทำงานกลับมาอีกครั้งอะค่ะตื่นเต้นเลย
เหมือน เหมือนก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่อีกท่านหนึ่ง
คือก็คิดอยากจะคิดคือคิดตัวเองก็เป็นอย่างนั้นก็ได้เลยนะเพราะมันพลอยห่างหายไปนานแล้วก็เอ่อพอมาเจอแบบอ่ะพี่อนันดานี่ก็เพื่อนรักใช่ไหมเพื่อนรักที่แบบเราก็อยู่คู่กันมันเล่นหนังทุกเรื่องดีใจเล่นเล่นกับนางอีกเนี่ยอย่างพี่น้อยอีกโอ้โหตายแล้วเราแบบอย่างที่บอกพี่น้อยบอกว่าเจอแต่พลอยอยู่ห่างๆเราอะรู้สึก intimidate กับเขาตลอดไงเวลาเจอพี่น้อยในงานคอนเสิร์ตอะพลอยจะอยู่ไกลมากแล้วพลอยก็แอบมองเขาแบบเขาเท่เขาเท่เขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็พี่น้อยอีกพี่เอกอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ดีใจมากคือนักแสดงทุกคนลงตัวก๊อตด้วยช่องสามทำงานด้วยทำทำงานด้วยกันไหมไม่เคยทำงานด้วยกันแต่พลอยชอบก๊อตมากเขาเป็นนักแสดงช่องสามที่พลอยชอบมากเขาเป็นแบบเด็กเก่งอะตั้งใจทำงานมี character แล้วเป็นคนที่โอ้เขาไม่ใช่นักแสดงธรรมดาแล้วดีใจที่ว่าได้ทำงานกับคนเก่งๆมันก็เหมือนแบบว่ามันทำให้เราเก่งไปด้วยเนาะ <laughs> เอาจริงๆค่ะจริงๆอาจจะเป็นมันไม่ใช่บทของพลอยคนเดียวนะคะพลอยว่ามันเป็นเนื้อเรื่องบทของตัวละครทุกๆท่านอะไรเงี้ยเพราะว่าบททุกคนเนี่ยมันมีมีความลงตัวถามว่าลงตัวไหมลงตัวแล้วพลอยรู้สึกว่าเอ่อมันไม่ใช่ว่าต้องมีพระเอกนางเอกใครคือผู้ร้ายใครคืออะไรทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดแล้วก็บทมัน dark ดีอะพลอยชอบแล้วก็ในส่วนของพลอยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เอ่อเรายังไม่เคยทำเอ่อถามว่า อ่าจะมาตั้งเราอุ้ยพลอยก็เล่นบทอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันก็เป็น character อะไรที่มันใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ